C180 AMG จากศูนย์ออกศูนย์ไทยแลนด์ไมล์เพียงแค่ 60,000 กิโลเท่านั้นไอ้บอกเลยใครพลาดคันนี้ไม่มีอีกแล้วค่ะ นี่เลยค่ะที่อยากจะนำเสนอมาก ๆ เลยนะ คันนี้เลยค่ะ เพิ่งได้เข้ามาสด ๆ ร้อน ๆ Mercedes-Benz C180 เครื่อง 1.6 เทอร์โบคันนี้นะคะ ตัว W204 คันนี้ปี 2013 แท้ไม่ลากจดเลยนะคะ ราคาสุดพิเศษเช่นเดียวกันค่ะ 789,000 บาทนะคะ รถใหม่นะ ไมล์คันนี้นะ เพียงแค่ 60,000 กิโลเท่านั้นนะ ซื้อสดไม่ต้องจ่าย VAT เพิ่ม 7%ที่สำคัญคันนี้นะคะ ชุดแต่งรอบคัน เป็นชุดแต่ง AMG จากศูนย์นะคะ เป็นตัวท็อปสุดด้วยนะ ใครที่หาอยู่ห้ามพลาดเด็ดขาด และที่สำคัญตัวรถนะ เรามีรับประกันหลังการขายให้ลูกค้านะคะ นานสูงสุดถึง 1 ปีเลยในเรื่องของเครื่องเกียร์และรับประกันตัวรถให้นะ นี่เลยด้านหน้าของเขาโลโก้ใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะ 2 จุดแบบนี้เลยนะคะ ตัวเบนซ์คันนี้นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับด้านล่างนะคะ เซ็นเซอร์ 4 จุดแบบนี้เลยนะคะ ส่วนไฟเป็นตัวไฟ change แล้วเรียบร้อยนะคะ จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์ด้านในมาพร้อมกับไฟ daytime นะคะ แล้วก็ด้านล่างด้วยนะ เรามาดูด้านข้างกันบ้างดีกว่านะคะ อันนี้ก็เป็น แม็ก AMG นะคะ จากศูนย์เลยนะคะ เป็นแม็กขอบ 18 อันนี้คือเดิมๆเลย นี่มาถึงในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ นี่มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างแล้วเรียบร้อยนะคะ คันนี้ก็จะเป็นตัวคูเป้นะคะ เป็นตัวคูปเนาะ2ประตูนะคะ ในส่วนของด้านข้างของเขานะคะ ก็จะคาดโครเมียมมาแบบนี้เลยนะคะ คือคันนี้คือไม่เคยจอดตากแดดเลยก็ว่าได้เจ้าของใช้น้อยมาก สภาพสมบูรณ์มากไม่ว่าจะเป็นขอบยางสีนะคะ ต่างๆเนาะในส่วนของแม็กไม่มีริ้วรอยเลย คันนี้คือได้มาเดิมๆยังไม่ได้เก็บงานนำมาเสนอคุณลูกค้าก่อนเลยนะ มาเรามาดูด้านหลังกันบ้างดีกว่าค่ะ นี่เลยโลโก้อยู่ครบทุกจุดเลยนะคะ ตัว C180 นะคะโลโก้เบนซ์และที่สำคัญมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ 4 จุดด้านหลังนะคะ ไฟอันนี้คือเดิมๆเลย ไม่มีแตกไม่มีเปลี่ยนแน่นอนนะคะ เดี๋ยวไอลองเปิดด้านท้ายให้ดูดีกว่า คันนี้นะคะได้มาเป็นตัวท็อปสุดแน่นอนเขาจะมีกล้องมองหลังมาเรียบร้อยนะคะคันนี้ส่วนด้านในบอกเลยว่าเรียบร้อยมากนะคะ ค่อนข้างที่จะกว้างเลยอุปกรณ์แม่แรงมีครบทุกอย่างนะคะ สมบูรณ์แล้วก็จะเป็นตัวพับเบาะสองข้างแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าขากดพับแบบนี้ได้เลยที่สำคัญนะ ด้านในนะคะ ค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวส่วนด้านล่างก็จะมีอุปกรณ์แม่แรงนะคะยางอะไหล่อันนี้ก็มีให้ครบเลยนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูออปชันด้านในกันบ้างดีกว่าว่าเขามีอะไรให้บ้างแล้วก็ไปดูความเรียบร้อยด้านในกันค่ะปะ นี่เลยนะคะคันนี้เข้ามาบอกเลยว่าตัวรถคือเรียบร้อยมากค่ะลูกค้าค่ะเรามาดูคอนโซลด้านหน้ากันบ้างดีกว่านะคะ อันนี้ก็ทุกอย่างนะฟังก์ชันต่างๆนะคะ คือเดิมๆจากศูนย์ ในส่วนของจอเองนะคะ อันนี้ก็จะมีจอด้านหน้ามาเรียบร้อย อันนี้ก็จะเป็นแผงยาวมาจนถึงในส่วนของ ตัวหน้าปัดด้านหน้าเลยนะคะอ่ะส่วนเลื่อนลงมานิดนึงก็จะเป็นโหมดแอร์นะคะ ด้านข้างก็จะเป็นกลมๆ ตรงกลางก็จะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้เลยนะคะ เป็นโหมดแอร์4ช่องแบบนี้ ด้านล่างเป็นตัวปรับนะคะ ในส่วนของ media radio ต่างๆนะคะ มี navigator ด้วยนะ มีโหมด telephone นะคะ ลูกค้าเลือกใช้งานกันได้เลยนะคะ ส่วนเลื่อนมาด้านล่างนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นโหมดแอร์ auto ลูกค้าเลือกปรับใช้งานกันได้เลย มาดูด้านหน้าของไอ้บ้างดีกว่าในส่วนของพวงมาลัยนะคะ คือนี่เลยไมล์60,000โลจริงๆนะ ก็คือพวงมาลัยไม่หลุดไม่ลอกไม่ช้ำนะคะ อันนี้คือก็จะดูได้จากตัวพวงมาลัยด้วยนะสำหรับในส่วนของเลขไมล์แล้วก็สภาพรถนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวงมาลัยทรงสปอร์ตนะคะ พวงมาลัย3ก้านแบบตัดแบบนี้เป็นพวงมาลัย multifunction 2ฝั่งแล้วก็จะมี paddle shift ด้านหลังนะคะเลื่อนมาในส่วนของเบาะกันบ้างดีกว่า เบาะอันนี้ก็จะได้มาเป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังสีแดงนะคะ บอกเลยว่าสวยมากๆ แล้วก็ลงตัวสุดๆเลยนะคะ คันนี้ก็จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้า ส่วนตรงกลางนี่เลยนะคะ ก็จะมีในส่วนของเกียร์โหมดเกียร์นะคะ แล้วก็จะมีจอย controller เนาะลูกค้าค่ะ อันนี้ก็จะมีเบาะหลังเนาะให้ลูกค้านะคะเผื่อแบบ มีคนไปด้วย อันนี้มันก็จะเน้นเป็นในส่วนของเหมือนสองคนมากกว่าเนาะนั่งด้านหลังนั่งได้ปกติเลยนะคะ แต่ก็อาจจะมีความคับแคบนิดนึงเนาะตัวเล็กๆไปกันนะคะ หรือว่ารถครอบครัวไปกันแบบลูกไม่ได้โตมาก 4 คน 5 คนนะคะ ถือว่านั่งสบายและที่สำคัญนี่จะมีในส่วนของแอร์ด้านหลังมาให้ลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะเราก็จะมี ช่องวางแก้วน้ำนะคะ ปกติเลยนะคะแอร์แบ็กรอบคันคันนี้ลูกค้าไม่ต้องห่วงนะคะ ในเรื่องของ safety ความปลอดภัย คันนี้บอกเลยว่าได้ไปใช้งานกันแบบยาวๆ คุ้มๆ สนใจโทรมาได้เลยที่เบอร์ 0832222203 นะคะ หรือเข้ามาชมรถได้เลยที่โชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์ตั้งอยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกบางแค มีรถให้เลือกยังไงได้รถกลับบ้านแน่นอน แต่ว่าฝากคันนี้ไว้ด้วยนะคะ Mercedes-Benz C180 ค่ะ บ๊ายบาย